สวัสดีครับพี่น้องทุกคน พบกับสัมมะปิพาไป Channel
มาพี่น้อง มา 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 ซอยปลาลาบมื้อนี้ แซ่บๆ เลยครับ เมนูเด็ด เมนูเด็ดๆ เลยครับ ปลาตัวใหญ่ครับ หั่นออกมาครับ ตอนใหญ่ๆ ใหญ่เลยครับ ลาบรอง ลาบรองมื้อนี้ครับ ลาบรอง ลาบรองปลานิลครับ ก็แน่นพี่น้อง สับไว้ถ้าต้มครับ สับไว้ถ้าต้ม ครับ กำลังรวนในบาด รวนครับ รวน รวน กำลังลวกเลยครับ รอมันสุกก่อนครับ รอปรุง อันนี้คือรวนแล้วครับพี่น้อง รวนแล้วจักหน่อย รวนแล้วจักหน่อยพี่ ให้มันสุกจักหน่อย ปรุงตัวบาด โอ้ ต้มปลาพี่น้อง บาดนี้ โอ้ ฟดบกบกบกเลย ของแท้ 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 มา มาพี่น้อง ปรุงบาด ปรุง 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 ต้มปลาฟดรวงๆ ครับ นี่ บักเขือเทศครับ เขือเทศ รสดีเราใส่แล้วครับ น้ำปลาสักหน่อยครับ น้ำปลา ปลาแล้วก็ขาดบ่ได้เลยครับ นี่คือขาดบ่ได้ แนวขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ แป้งนัวครับ บ่เห็นเด้อพี่น้อง โอ้ คือบ่ลงเนาะบาด เนี่ย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะครับ อย่าว่ากันเด้อ เอา นี่ละ ตามเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย ของแท้ ของแท้ครับ ของแท้คืนนี้ ต้มไก่ เอ้ย ต้มปลาใส่บ่นี่ครับ บักกอกครับ บักกอก น้ำแหล่เอ็นๆ เลยพี่น้องเอ้ย เอา รอมันสุกครับ เดี๋ยวไปปรุงลาบปลา พี่น้อง ใส่บักนาวก่อน แบบบ้านๆ เลยครับ ลาบปลาเลย ลาบปลา บีบแห้ง
ทำกัน ทำกัน
แม่น
กันคืนสมัยได้กิน
เออ แซ่บแล้ว เดี๋ยวขาดก่อน ขาด แนวขาดบ่ได้
ยกไปเลย
ได้เลย มาโหลดอ่ะ นั่นล่ะ
ครับ พวกแป้งนัวครับพี่น้อง แป้งนัวเด้อ นี่ลาบปลาครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ จะว่ากันเนาะ
ก็ว่าเขาซื้อมา 20 บาทนี้ มาอยู่อุ่นน้ำพร้อมไหม ได้กี่ข้านได้บัดนี้ อิ่มบ่โจ
โอ้ย
โอ้ แล้วล่ะพี่น้อง เบ้ย สูตรยโสครับ ลาบปลา ก้อยปลา ของแท้ เอ้ย น่ากินพี่น้องเอ้ย บ้านนี้บ่แซ่บบ่อ้วนนี่สิว่าจังได๋
บัด ซื้อเนื้อมาเฮ็ด